สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JOKER Channel V2 นะครับผม วันนี้ผม ก็จะมาสอน ลง mod รถติดหล่มนะครับในเกม Farming Simulator 2019 นะครับผม มีน้องคนหนึ่งทักไปที่แฟนเพจนะครับ ก็จะมาสอน ลงให้นะครับผม ก็ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับไปชมเลยครับ อันดับแรกนะครับผมก็มาที่ Google นะครับ พิมพ์เข้าไปว่า Mod Farming Simulator 2019 แล้วก็เว็บนี้นะครับ เว็บเนี้ย แล้วก็มาที่ค้นหานะครับ เนี่ยผมค้นหาไว้แล้ว ก็พิมพ์ตามผมได้เลยนะครับเนี่ย Real Deed ก็ค้นหาไปครับ ก็มาหน้าที่2ไม่มีนะครับ หน้าที่3มันอยู่หน้า3นะครับมันมีหลายเวอร์ชันนะครับอันนี้เวอร์ชันเก่า 1.4 1.4.1 1.4.2 นะครับเอาตัวนี้นะครับ ก็ เลื่อนลงมา ปึ๊บนี่ครับเราจะเจอดาวน์โหลด mod ก็กดคลิกไป มันจะมาหน้านี้นะครับก็เลื่อนลงมา step 1ฟรีดาวน์โหลดโอเค เอามาดาวน์โหลดไฟล์นะครับ ปึ๊บ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับไฟล์ไม่ใหญ่ครับก็แสดงในโฟลเดอร์ ปึ๊บมันจะมาได้ไฟล์นี้นะครับ เนี่ย เราไม่ต้องแตกไฟล์นะครับก็ ต่อมาก็มาที่ เข้าที่ MyCom นะครับแล้วก็ไปที่ Document นะครับแล้วก็ My Game Farming Simulator 2019 แล้วก็เข้าที่ Mod นะครับ ก็ ลากลงเลยครับลากลงมาที่โฟลเดอร์ Mod เลย ก็ปึ๊บ อันนี้ผมเคยลงแล้วนะครับผมจะไม่ลงทับนะครับแล้วมันถ้าลงใหม่มันจะไม่ขึ้นแบบนี้ครับ สมมติว่าลงละ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับว่า mod มันจะเป็นรูปร่างยังไงนะครับผม โอเคนะครับเราก็มาอยู่กันในเกมเลยนะครับผม ก็ไปที่ mod นะครับ ปึ๊บเนี่ย ก็ไปที่ตรงนี้นะครับ mod ที่เราลงทั้งหมดมันจะอยู่ตรงนี้ครับ ก็เลื่อน หาดูนะครับว่า mod มันเข้าไหมหรือยังไงนะครับเนี่ย ถ้ามันเข้ามันจะเป็น mod ตัวนี้นะครับ เนี่ย ปุ๊บปุ๊บปุ๊บก็อ่านไป อ่านไม่ออกแล้วก็ดูไปกัน ก็จะเป็น mod ตัวนี้นะครับ มอดติดหล่ม ก็โอเคนะครับผม สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆมาให้ชมกันนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม